ครับสวัสดีนะครับผมพบกับสองบ่าวอีสานพี่น้อง ได้ดีๆเนาะเด้ โอ้
เจ้าก็ไปนอนเป็นหมู่ดีๆแน่ถ้าฮอด
ทีมงานรถตู้กำลังจะออกเดินทางพี่น้อง ณขณะนี้ ติดเครื่องรถแล้ว โอ้ ลาเนาะ ต้องเก็บของ อากาศร้อนแห้งพี่น้องเลย
ไปเจอกันครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย นะฮะก็จะกลับเลยเหรอ เดินทางปลอดภัยครับผม
เอาบ่าวอีสานมาเลยครับมาหาก่อน ตอนนี้แม่ฮักตั้งกฎลดน้ำหนักนะครับ ว่า ถ้าบ่าวอีสานจะไปดูหมอลำกับแม่ฮักด้วยต้องน้ำหนักไม่เกินแปดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ
เนี่ย
เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้แหนบมันดังครับ
โอ้ป้า
และบ่าวอีสานก็เลยซื้อ ยาลดน้ำหนัก เป็น เยลลี่นะครับ เยลลี่ลดน้ำหนักนะครับ บ่าวอีสานบอกว่า
เอกเอาตะกร้าสบู่มาให้ข้างหลัง
ต้องตั้งเป้าไว้นะครับไม่เกินแปดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ ตอนนี้ ลดไปได้นะครับสองวันที่ผ่านมา ศูนย์จุดห้าขีดนะครับ ลดไปสองวันได้ ศูนย์จุดห้าขีดนะครับสำหรับบ่าวอีสาน เป้าหมายก็คือเจ็ดสิบกิโลนะครับ
นี่ก็ใส่ใยกันอยู่นั่นล่ะ
เจ็ดสิบกิโลก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ บวกลบคูณหารแล้วนะครับ สองวันต่อหนึ่งขีดนะครับยี่สิบวันต่อหนึ่งกิโล หนึ่งร้อยสี่สิบวันนะครับถ้าเป็นตามตัวเลขที่เราคำนวณมาก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบวันครับ แต่ตามหลักความเป็นจริงแล้วน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบปีนะครับ สำหรับการลดน้ำหนักให้เหลือแปดสิบห้ากิโลกรัมของเรา
พอใจเพิ่นหลาย
เก้าอ่ะ ที่สิบเก้าอะไรน่ะ ใหญ่เตยมาด้วย ไปแล้วหมอโทรเจอแล้ว
ครับเดินทาง
แม่ฮักกลับแล้ว
นะไม่เอาบ่าวอีสานไปด้วยเหรอ
ไม่ทำรถก่อน
อ๋อ
อืม
บอกแล้วว่าอย่าร้องไห้
ไป ไปเสริมแหนบใช่ไหม แม่แม่ฮักจะไปเสริมแหนบใช่ไหม
ไห้
ใช่
ไห้ร้องไห้ทำไมอ่ะ
<laughs>
คนคนบิวอารมณ์กับบิวครับ
วิวคัก
ร้องไห้
เราก็สินำไปฮอดขอนแก่นพู้นล่ะเบิ่งทรง
บอกไป พี่น้อง เวลาจากนี้ไปแล้วนะ ไปคนละทางก็ได้
เป็นเป็นทุกคน
ไอ้มันได้
ว่าว่าเป็นทุกคน
ส่วน
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายครับผม
ส่วนคน
เอาเงินดีๆเด้อหามาผู้ใดมานอนอยู่ในบ้าน
บ้านว่างกันบ่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้ให้
พี่น้องบ้านว่างแล้วกัน แม่หน่อยว่าบ้านว่างแล้วกันก็
อ่า แม่หน่อยหามแล้วว่าหามผู้สาวมานอน
เราบ่ได้ถาม เราว่าจะให้หูแล้วว่า
<laughs> ครับผม ไปแล้ว <laughs>
เดินทางปลอดภัยนะครับทีมงานรถตู้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับส่วนแม่ฮักจะเอารถไปเสริมแหนบครับ
เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ครับ
ก็แม่ฮักบอกเองนะ ข่อยบ่ได้เว้าเจ้าเลยแม่ฮักบอกเองว่า สองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ารถมันจะดังนะ ก็เลยคุมไอ้บ่าวอีสานให้ลดน้ำหนักนะ ห้ามเกินแปดสิบห้ากิโลกรัมแต่ว่า ถ้าแม่นคุมบ่าวอีสานแปดสิบห้ากิโลกรัม ก็ตามที่บอกไปนั่นล่ะพี่น้องหนึ่งร้อยสี่สิบปีครับจังสิลดเหลือเหลือส่ำนั้นได้นะแม่ฮักก็เลยว่างั้นต้องไปเสริมแหนบ เหมือนกับไอ้รถที่เขาบรรทุกค่าหอมนะนะพี่น้องรถที่เพิ่นค่าหอม ค่าทุเรียนน่ะนะเพิ่นขนเทื่อละไอ้ สองสามตันน่ะนะครับเพิ่นไปเพิ่นสิไปเสริมแหนบด้านหลังนะครับ บ่าวอีสานก็เลยว่าอ่ะ การเสริมแหนบง่ายกว่าบ่าวอีสาน
ใส่ไฟกันคักพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ทน แม่หน่อยบอกว่า อย่าพาผู้สาว มาบ้าน
แม่แม่หน่อยบอกว่า อย่าให้อย่าให้เห็นให้รีกล้องวงจรปิดนำแม่หน่อยว่า
เออเดี๋ยว
กับพูดแล้ว
จะถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปเป็นหลักฐานให้
เข้าทางต้นมะม่วงหมดแล้วเว้ย
บ่เป็นหยังข้อยถ่ายคลิปเป็นหลักฐานให้
พูดรอรอรอไปทางของงัวเป้พูดไปอยู่กองเฟืองของตัวโลพุ่น
น่ะ
เอาเฟืองก่อนมาเลี้ยง เลี้ยงสามสี่ก่อนให้มันเป็นเกลือกับเตียงน่ะนะ
เนี่ย
เอาสาดปูบัดนี้
จินตนาการเพิ่นสูงคักอีหลี
เอาสาดปูแล้วก็นอนเบิ่งดูดาวนำกันบัดนี้
แม่นบ่
ยามคืนเดือนหมื่นเด้เห็นดาวบนสุดวงเด้ ยามคืนน่ะ ลมเย็นๆบัดนี้บัดนี้พอพอดึกๆมาสำนึกก็เอาห่ม ไอ้ห่มที่ ต่อขายหุ่นไฟน่ะไปต่อกั้นกั้นหมอกบัดนี้นอนที่ละบัดนี้สบายใจโอ้ยลมเย็นๆมีวี
เบิ่งดูพี่น้อง อาการของคนมีความรักเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ได้ข่าวว่ากำลังมีความรักแม่นบ่นี่
ความรักมันเป็นตัวยังไงฮะ
จักแหล้วผู้ใดก็ว่าเจ้ามีความรักความรักแหม
ความรักคืออะไร
ผู้ใดก็ว่าอั่น
ใครตอบได้ช่วยตอบท
บ่าวโทนีคุยโทรศัพท์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คุยกับผู้สาว
รัก จนหลังอ่าน ดอกเบี้ยบานเบอะ
เบิ่งดูพี่น้องอารมณ์ใดของเรา
ผ่อนทั้งบ้านทั้งรถยน
ขนาดขนาดแม่น้อยยังออกปากเองเด้อพี่น้องว่าเออตอนนี้ลุง
ต์ เถียงนาก็ยังมี
<laughs> ตอนนี้ลุงโทนเราเบิ่งแปลกๆเนาะว่าซั่นเด้อ
กว่าที่เราเช่าเขาอยู่
เออ
แถมด้วยเงื่อนไข ห้ามกินหมูกระทะ
กินเหมือนเดิม
เพราะว่ามันจะลงพุง
เมื่อวานก็จัดไปปลาโทนกินหลายหลายพี่น้องเมื่อวานนี่ออกรุ่นหมู่พร้อมกินแต่ก่อนหมู่พุ่นน่ะ
พี่น้องเคยเห็นกินหมูกระทะแบบบ่หยำบ่ครับ
ออกกิน
มื้อวานบ่ได้ถ่ายคลิปบ่าวอีสานตอนกินหมูกระทะให้เบิ่ง
กินแต่ก่อนหมู่แหมพี่น้อง
บ่หยำแหม
ออกรุ่นหมู่แหมนี่แหม
โมมลึดโมมลึดโมมลึดแล้วก็ไอ
บ่แม่นบ่แม่น
เอาเอาตะเกียบน่ะแหมหยอกหยอกหยอกลงคอ
เจ้าจะ ใส่ใส่ลายป้ายสีอีหลี
เอาไม้ตะเกียบแล้วแย่แย่แย่คือกันกับไอ้เขาเขาไอ้อัดอัดบังข้าวหลามอัดอิหยังจังซั่นนะอัดไอ้ใส่กรอกเนี่ยนะแย่แย่แย่ลง
คักสันดอก
เงือดไหล
เบ้อมี
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
มีคลิปเป็นหลักฐานเด้อพี่น้องว่านี่เพิ่นสู้ตายเด้กินหมูกระทะว่านนี่
เบิ่งโฆษณาให้นำครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับนะครับผมเนาะกะจังใดผู้ใดอยู่ใกล้อยู่เคียงเด้อพี่น้องงานมื้อแลงนะครับผมเนาะก็สามารถไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาได้อยู่ประมาณสี่ห้ามื้อเนาะอีหลาน้อยจังสิโง่กลับบ้านมาไปที่นี่กะทีมงานหลังบ้านบ่ได้พ้ออีหลาน้อยหลายมื้อเลยล่ะมื้อนี้ทางสะดวกเด้อพี่น้องพญโทนว่าอยู่บ้านผู้เดียวว่าซั่น
มาเด้อไปสิมากับมาเด้อ
นะแต่ว่าบ่าวอีสานก็สิวนเวียนอยู่แหละพี่น้องมื้อนี้ป้านางก็ไปธุระป้าว่านก็ไปนำทีมงานรถตู้เอาแล้วพญโทนเจ้าครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานรถตู้ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อยเฮาฝากเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานมันเนาะครับผมเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม